ครับ ยังมีความหมายอยู่ไหมครับ แปลว่าอะไรครับ อ้าวก็ถามว่ามีความหมายอยู่ไหมก็ต้องตอบให้ได้สิว่าแปลว่าอะไรถ้าบอกว่ามีแปลว่าอะไรครับ Nat Sakdatorn ในความหมายของคุณ นะแปลว่ารักโอ้โห จริงเหรอครับแล้วความรักนี้มันมากับอารมณ์ยังไงบ้างครับ ความสุขขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ยั่ว ความรักคือการยั่วเหรอฮะ ยั่วแบบไหนฮะ อะไรนะครับ ยั่วแบบอย่าง Nat นะครับ Nat ยั่วอะไรบ้างครับยั่วโมโห ยั่วยุอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวผ่านไปแล้ว4เพลงเหลือเพลงเดียวแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องทำให้หน้าดีๆหน่อยมันจะได้เหมาะกับงานนิดนึงนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เหลือเพลงสุดท้าย ชั้น2ยังอยู่ชั้น3ยังอยู่ชั้น1ยังอยู่ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้กับผมนะครับให้ผมรู้ว่ายังมีใครอยู่ทั้งคนข้างๆผมนะครับ เราก็จะปิดท้ายกันด้วยเพลงซึ้งๆเพลงนี้ของผมเองนะครับฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับใครมีความรู้สึกนั้นให้กับผมโปรดช่วยกันร้องให้มันอบอุ่นให้มันดังๆด้วยนะครับ พร้อมครับ
แผ่นหลัง ตักฉัน ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคองเมื่อเวลาจะพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอกอดไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกินกับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อ้อมแขน
อ้อมแขนเริ่มเบาแล้ว
อกฉัน ตั้งแต่ในนาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะว่าฉันวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
ต่ออีกสักนิดได้ไหมต่ออีกสักนิด น่ารักที่สุด ชั้นสองอย่ากรี๊ดแพ้ชั้นหนึ่งนะครับ พร้อมยังฮุกนี้
จะไม่ ฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
รอบนี้ดังยิ่งกว่ารอบที่แล้ว
จะไม่ไปไหนเลย No, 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 จะเหน็บจะหนาวสักเท่าไรก็ไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันและคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไปมีฉัน และเธอเธอเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ